สวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้เฮาสิมาตัดอีกระปุกไปไว้เฮ็ดกับข้าวกันจ้าอืมงามงามงามเลยพี่น้อง
ไปตัดเอา
พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งงามงามกำลังพอดีเลยจ้ะกำลังพอแกงแบบว่าเขาสิเอาแบบว่าเลือกต้นที่ว่ามันบ่แก่หลายนะพี่น้องเด้อ
อีกต้นหนึ่ง
นี่อีกต้นหนึงมันก็สิเป็นแบบว่า เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับอีหลอกเด้อจ้ะพี่น้อง
หึ
เป็นพืชตระกูลเดียวกันกับอีหลอก แต่ว่าเนี่ย
เอาวางไว้
นี่โอ้ยนี่แบบล้างอวบๆเลยโอ้นี่อีกต้นหนึ่งลำใหญ่ๆนี่พี่น้องจ๋าโอ้โอ้มักคักเด้อมาหาของป่านี่ข่อยนี่อุ้ยนี่ต้นใหญ่ใหญ่เลยต้นบ่ใหญ่ผมบ่เอาเลยอุ้ยยังหลายเลยพี่น้องจ๋าเอาต้นนี้ดีกว่า
อีกต้นหนึ่ง
เออ
อีก เออนั่นล่ะนั่นล่ะอืมอืม
โอ้โหนี่สวยงามพี่น้องจ๋าเอ้ยมาเอาไปแกงเด้อพี่น้องเด้อไปเลยไปข้างนอกเลยเฮาอ่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า